มึงคือกูเพิ่งร้องไห้มา มึงไม่ต้องสงสัยหรอกนะว่าเพราะอะไร มึงน่าจะรู้ดีเพราะกูรู้ว่าทุกคนเคยเป็น กูอกหักเว้ยมึง กูอกหัก กูโดนทิ้ง กูคบกันมาหนึ่งปี พรุ่งนี้กำลังจะเป็นหนึ่งปีหนึ่งเดือน anniversary อะกูร้องไห้มึง กูร้องไห้ กูร้องไห้แบบจะตาย กูหายใจไม่ออก กูร้องไห้จนกูหิวข้าว น่าสงสารเนาะ นอกจากตากูจะบวมแล้วหน้ากูยังบวมอีก กูก็อยากจะมีคนใหม่นะ แต่กูรับไม่ได้จริงๆ ถึงหน้าตากูจะไม่เศร้านะ มันเป็นเพราะคอนแทคเลนส์เว้ย มันเป็นเพราะ big eye ที่กูใส่มันทำให้กูไม่เศร้า แต่มึงรู้ไหมในใจกูเศร้ามากเลยนะ แต่กูไม่รู้กูจะไปทำอะไรไง อย่างน้อยก็ได้อัดคลิปให้พวกมึงดูนี่ไง ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะมึง กูอัดวิดีโอถ่ายรูปเขาไว้เต็มเครื่องกูไปหมดเลย กูไม่คิดว่ากูจะรักเขาได้มากขนาดเนี้ย กูทำเพื่อเขาหลายๆอย่างเลยนะ แต่คำที่เจ็บที่สุดสำหรับกูเลยนะ คือเขาบอกกับกูว่ากูไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาอะมึง เขาบอกกับกูว่าเขาอยู่กับกูเขาไม่เคยมีความสุขเลย ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้กลางทาง คือน้ำตาตอนนี้กูไม่ไหลเพราะว่ากูร้องไห้ไปแล้วมึงเข้าใจไหม กูกูต้องผ่านไปใช่ไหมกูต้องผ่านไปให้ได้ใช่ไหมเนี่ยในช่วงเวลาเหี้ยๆอย่างเงี้ย ใครมันจะไปอยากอกหักวะฮะ อืมจะว่าไปกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่รังเกียจว่าเพิ่งอกหัก ทักมาได้นะคะ มึงคือกูล้อเล่น มึงอย่าเพิ่งทักมาเลย แต่เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ อีเพลงเหี้ยนี่ก็ออกมาตอนกูอกหักพอดีเนาะ ตั้งแต่ทิ้งไว้กลางทางโอ้ตัดพ้ออีก คงคิดว่ากูอกหัก กูคงจะโหลดเพลงมึงใช่ไหมล่ะ กูได้ฟัง YouTube กูก็พอใจแล้วเว้ย